จังหวัดร้อยเอ็ด นายภูสิต สมจิตต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมเหล่ากาชาดจังหวัด มอบถุงยังชีพจากสภากาชาดไทยให้กับผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้ ณ หอประชุมอำเภอโพนทอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายภูสิต สมจิตต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด และนางดนิตา สมจิตต์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ได้เดินทางมามอบถุงยังชีพ จากสภากาชาดไทยให้กับผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด จำนวน 232 ชุด โดยมีนายอำเภอโพนทอง ว่าที่ร้อยตรีอานพ ศรีบุญลือ กล่าวรายงานพร้อมด้วยพันจ่าเอกจักรพงษ์ ศิริโท ปลัดอาวุโส นางรุ่งลาวัลย์ ศรีบุญลือ กิ่งกาชาดอำเภอโพนทอง นางจิราภรณ์ ธนแสนไทย กิ่งกาชาดอำเภอหนองพอก ร่วมมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยที่ได้รับความเดือดร้อนจากวาตภัยในการดำรงชีพประจำวันในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในพื้นที่อำเภอโพนทองจำนวน 232 ชุด News24 สถานีประชาชน สุเทพลอยแก้ว ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน